ช่วงนี้ไปไหนก็ได้ยินแต่คนพูดถึง IF กันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ Intermittent Fasting นี่เรียกว่าเป็นกระแสเลย
เพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าทำแล้วผอมลงไปเยอะมาก ชีวิตดีขึ้น แต่พอไปคุยกับอีกคนที่เข้ายิมยกเวทจริงจัง เขากลับส่ายหัวเลยค่ะ
อ๋อครับ
บอกว่าอย่าหาทำเด็ดขาด เดี๋ยวกล้ามที่สร้างมาหายหมด ตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบหมดเปลือกเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะข้อมูลที่เราคัดมาวันนี้ก็มาจากหลายมุมมาก มีทั้งงานวิจัยที่มองเรื่องกล้ามเนื้อโดยเฉพาะเลย
อืม
มีบทความที่อธิบายความเชื่อมโยงลึกๆ กับนาฬิกาชีวภาพของร่างกาย แล้วก็มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ว่า ถ้าจะทำควรทำยังไง
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนไปเลยว่า IF มันมีประโยชน์จริงไหม โดยเฉพาะเรื่องลดน้ำหนักกับสุขภาพ แล้วไอ้ที่เขาเถียงกันว่ามันทำให้กล้ามเนื้อสลายเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงแค่ไหน
มีหลักฐานอะไรมายืนยัน
ใช่ค่ะ และสุดท้าย IF มันเหมาะกับใครกันแน่
งั้นเรามาเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลย หลายคนพอได้ยินคำว่าอดอาหาร ก็จะรู้สึกกลัว
ใช่ค่ะ ฟังแล้วดูน่ากลัว
แต่จริง ๆ แล้วหัวใจของ IF มันไม่ใช่การอดอาหารไปเรื่อย ๆ นะครับ
มันคือการจัดการเรื่องเวลามากกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือการสลับระหว่างช่วงเวลากินกับช่วงเวลาอดอย่างเป็นระบบ คือเปลี่ยนโฟกัสจากกินอะไร ไปเป็นกินเมื่อไหร่
อ๋อ
ซึ่งรูปแบบที่คนทำกันมันก็มีหลาย ๆ อย่าง แต่ถ้าให้จัดกลุ่มง่าย ๆ จะแบ่งได้เป็น 2 สไตล์หลัก ๆ ครับ
สองสไตล์มีอะไรบ้างคะ
สไตล์แรกคือทำทุกวัน แต่จำกัดชั่วโมงกิน ที่เราเรียกว่า time restricted eating หรือ TRE
ค่ะ
ที่ฮิตที่สุดเลยก็คือสูตร 16-8 ครับ อด 16 ชั่วโมง แล้วกินทุกอย่างให้จบใน 8 ชั่วโมง
อ๋อ อันนี้เคยได้ยินบ่อยมาก ก็คือเหมือนข้ามมื้อเช้าไปเลย กินมื้อแรกตอนเที่ยง แล้วกินมื้อสุดท้ายก่อนสองทุ่มแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะเข้มข้นขึ้นไปอีกเป็น 18-6
โห
หรือสายโหดหน่อยก็ 204 ไปเลยก็มี หรือบางทีก็กินแค่มื้อเดียวต่อวันที่เรียกว่า OMAD หรือ one meal a day นั่นแหละครับ นี่คือสไตล์แรก
แล้วอีกสไตล์ล่ะคะ
อีกสไตล์คือไม่ได้ทำทุกวัน แต่จะเลือกอดเป็นบางวันในสัปดาห์แทน เช่นสูตร 5.2
5.2
ครับ คือ 5 วันกินปกติเลย แล้วเลือกเอา 2 วันในสัปดาห์ มากินให้น้อยลงมากๆ เหลือสัก 500-600 แคลอรี่
อ๋อ
หรืออีกแบบที่เรียกว่า eat stop eat ก็คืออด 24 ชั่วโมงเต็ม ๆ ไปเลยสัปดาห์ละครั้งหรือ 2 ครั้ง
โห รูปแบบมันหลากหลายมากเลยนะคะเนี่ย แต่ไม่ว่า 16-8 หรือ 5.2 สุดท้ายมันก็คือการอด ซึ่งฟังดูทรมาน อะไรที่ทำให้คนยอมทำขนาดนี้คะ ประโยชน์ของมันต้องไม่ธรรมดาแน่
แน่นอนครับ เหตุผลอันดับหนึ่งที่คนส่วนใหญ่หันมาทำ IF ก็คือเรื่องการลดน้ำหนัก
อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
หลักการมันตรงไปตรงมามาก พอเราจำกัดเวลากินให้สั้นลง โอกาสที่จะกินเกินแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการมันก็น้อยลงโดยอัตโนมัติ
คือมันเหมือนเป็นการบังคับให้เรากินน้อยลง โดยไม่ต้องมานั่งนับแคลอรี่ให้ปวดหัว
ใช่ครับ แล้วจากข้อมูลก็พบว่าคนส่วนใหญ่ที่ทำ IF มักจะไม่โหย แล้วไปกินชดเชยเบิ้ลในมื้อถัดไป
อือฮึ
สุดท้ายแคลอรี่รวมต่อวัน มันก็เลยน้อยลง น้ำหนักก็ลดลง แต่ตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจมาก
แต่
แต่พอเอางานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นมาเทียบกันแล้วเนี่ย ผลลัพธ์การลดน้ำหนักของ IF มันไม่ได้ดีไปกว่าการคุมแคลอรี่แบบปกติเลยนะครับ
เอ้าเหรอคะ
ครับ พูดง่าย ๆ คือมันเป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่งที่ช่วยให้บางคนกินน้อยลงได้ง่ายขึ้น เท่านั้นเอง ไม่ใช่ยาวิเศษที่กินเท่าไหร่ก็ได้แล้วจะผอม
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าประโยชน์ที่แท้จริงของมันอาจจะอยู่ตรงอื่น ซึ่งก็คือเรื่องนาฬิกาชีวภาพที่เราเกริ่นกันไว้ตอนแรกหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นี่อาจจะเป็นประโยชน์ที่น่าทึ่งที่สุดของการทำ IF เลยก็ได้
ยังไงคะ
คือร่างกายเราเนี่ยมันมีนาฬิกาอยู่ทั่วตัวเลยนะครับ มีนาฬิกาหลักในสมองที่คอยรับสัญญาณจากแสงแดด บอกเราว่าตอนไหนเช้าตอนไหนกลางคืน
ค่ะ
แต่ที่ลึกลงไปอีกคือ มันมีนาฬิกาย่อยๆ อยู่ตามอวัยวะต่างๆ ด้วย ทั้งที่ตับลำไส้หรือแม้แต่ในกล้ามเนื้อ
แล้วนาฬิกาย่อยๆ พวกนี้มันทำงานยังไงคะ
สิ่งที่น่าทึ่งก็คือนาฬิกาย่อยพวกนี้ไม่ได้ใช้แสงเป็นตัวตั้งเวลาครับ แต่มันใช้เวลาที่เรากินอาหารเป็นตัวกำหนดการทำงานของมัน
อ๋อ เหมือนกับว่าตอนกลางคืน ตับกับลำไส้ของเราก็อยากจะพักผ่อนเหมือนกัน แต่ถ้าเรากินมื้อดึกเข้าไปก็เหมือนไปปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาทำงานทั้งๆที่ไม่ควรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกเผงเลยครับ วิถีชีวิตคนยุคใหม่ที่บางทีเรากินมื้อสุดท้ายตอน4ทุ่ม แล้วตื่นมา7โมงเช้ากินกาแฟใส่นมเลย
อืม
เท่ากับว่าเรามีช่วงเวลากินยาวนานถึง 15-16 ชั่วโมงต่อวัน อวัยวะของเราแทบไม่ได้พักเลย
จริงด้วยค่ะ
พอนาฬิกาพวกนี้มันรวน การทำงานของระบบเผาผลาญ ระบบฮอร์โมน มันก็รวนไปหมด การทำ IF จึงเหมือนการรีเซ็ตหรือจัดระเบียบนาฬิกาพวกนี้ใหม่ ให้มันกลับมาทำงานสอดคล้องกันอีกครั้ง
แล้วผลที่ได้จากการรีเซ็ตนาฬิกานี่คืออะไรคะ
งานวิจัยพบชัดเจนเลยครับว่ามันช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน ซึ่งดีมากต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
ช่วยลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอล และลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคเรื้อรังทั้งนั้นเลย
มีอีกคำหนึ่งที่ได้ยินบ่อยมากเวลาคนพูดถึง IF คือคำว่า autophagy มันคืออะไรคะ ฟังดูเหมือนเป็นยาวิเศษเลย
Autophagy ถ้าแปลตรงๆก็คือการกินตัวเองครับ
การกินตัวเอง
แต่มันเป็นการกินตัวเองของเซลล์นะ เป็นกระบวนการที่เซลล์ของเราจะเก็บกวาดกำจัดชิ้นส่วนที่เก่า เสียหาย หรือทำงานผิดปกติทิ้งไป แล้วรีไซเคิลเอาวัตถุดิบกลับมาสร้างเป็นเซลล์ใหม่ที่ดีขึ้น
เหมือนการทำ Big Cleaning ครั้งใหญ่ให้ร่างกาย
ใช่เลยครับ ในระดับเซลล์เลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการอดอาหารเหรอคะ
กระบวนการนี้จะถูกกระตุ้นอย่างจริงจังก็ต่อเมื่อร่างกายอยู่ในภาวะขาดสารอาหาร หรือก็คือช่วงที่เราอดอาหารนั่นเอง มันเป็นนกลไกเอาตัวรอดของร่างกายครับ
ฟังดูเหมือนเป็นเคล็ดลับชะลอวัยเลยนะคะ แต่ในความเป็นจริงมันจะเห็นผลชัดขนาดนั้นเลยเหรอ หรือเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นในระดับเซลล์เล็ก ๆ ที่เราอาจไม่รู้สึกถึงความแตกต่างในชีวิตประจำวัน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะต้องบอกตามตรงว่างานวิจัยส่วนใหญ่เกี่ยวกับ autophagy เนี่ยยังทำในสัตว์ทดลองเป็นหลัก
อ๋อ
เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าในมนุษย์ต้องอดนานแค่ไหน หรือทำบ่อยแค่ไหน ถึงจะกระตุ้นกระบวนการนี้ได้อย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ มันเลยยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไปครับ
โอเคค่ะ ฟังดูแล้ว IF มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะ ทั้งช่วยคุมน้ำหนัก จัดระเบียบนาฬิกาชีวิต แถมอาจจะช่วยทำความสะอาดเซลล์ได้อีก แต่
ครับ
มาถึงประเด็นใหญ่ที่หลายคนกังวลกันแล้ว เรื่องที่ว่าทำ IF แล้วกล้ามจะหายเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ นี่คือมุมมองอีกด้านที่สำคัญมาก โดยเฉพาะจากงานวิจัยที่ชื่อว่า A Muscle-Centric Perspective on Intermittent Fasting หรือมุมมองที่เน้นกล้ามเนื้อเป็นศูนย์กลาง ซึ่งให้ภาพที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย
เรามาค่อยๆ แกะดูกันค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจหลักการทำงานของกล้ามเนื้อก่อน
ครับ ในร่างกายเราจะมี 2 กระบวนการที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อเกิดขึ้นตลอดเวลา คือการสร้างโปรตีนกล้ามเนื้อหรือ MPS
ค่ะ
MPS กับการสลายโปรตีนกล้ามเนื้อหรือ MPB ครับ
ก็คือมีทั้งการสร้างและการสลายเกิดขึ้นพร้อมๆ กันตลอดเวลา ถ้าอยากมีกล้ามเนื้อเพิ่ม การสร้างก็ต้องมากกว่าการสลาย ง่ายๆ แค่นั้นเลย
ถูกต้องครับ ทีนี้ IF มันเข้ามาป่วนสมดุลตรงนี้ได้ 2 ทางหลักๆ เลย ทางแรกคือ ช่วงเวลาที่เราอดอาหารนานๆ อย่าง 16 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายจะอยู่ในภาวะที่ฮอร์โมนอินซูลินต่ำ ซึ่งปกติแล้วอินซูลินจะช่วยเบรกการสลายกล้ามเนื้อ พออินซูลินต่ำลง การสลายโปรตีนจากกล้ามเนื้อหรือ MPB ก็เลยมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นครับ
พอพูดถึงการสลายโปรตีนจากกล้ามเนื้อ MPB มันทำให้นึกถึงเรื่องออโตฟาจีที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เลยค่ะ มันเหมือนเป็นดาบสองคมหรือเปล่าคะ คือร่างกายได้กำจัดเซลล์เก่าๆ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะสลายโปรตีนดีๆ ในกล้ามเนื้อไปด้วย
เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากครับ แม้กลไกจะต่างกันเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์ก็ไปในทางเดียวกันได้ คือในช่วงอด ร่างกายจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด
อืม
แต่ผลกระทบอีกทางของ IF ที่ชัดเจนกว่าและสำคัญมาก คือมันไปลดประสิทธิภาพการสร้างกล้ามเนื้อ หรือ MPS ครับ
ลดประสิทธิภาพการสร้างยังไงคะ
มันเกี่ยวกับแนวคิดที่เรียกว่า muscle full effect ครับ
Muscle Full Effect
ครับ ร่างกายเราเนี่ยมันมีขีดจำกัดในการเอาโปรตีนไปใช้สร้างกล้ามเนื้อในแต่ละมื้อนะ ไม่ใช่ว่าเรากินโปรตีนเข้าไป 100 กรัมในมื้อเดียว แล้วมันจะเอาไปสร้างกล้ามเนื้อได้ทั้งหมด 100 กรัม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้พีคมาก หมายความว่าความเชื่อที่ว่าต้องอัดโปรตีนเยอะๆ ในมื้อเดียวหลังออกกำลังกาย โปรตีนส่วนที่เกินมาคือเสียเปล่าไปเลยเหรอคะ โอ้โห นี่มันเปลี่ยนความเข้าใจของคนเล่นกล้ามไปเลยนะ
ใช่ครับ จากงานวิจัยพบว่าร่างกายดูดซึมโปรตีนไปกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดที่ประมาณ 0.25 ถึง 0.3 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ต่อมื้อเท่านั้นเอง
โอ้โห
โปรตีนส่วนที่เกินจากจุดนี้ไปร่างกายจะไม่ได้เอาไปสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มแล้ว แต่จะเอาไปเผาผลาญเป็นพลังงานทิ้งไป เหมือนเราเติมน้ำมันจนล้นถังนะครับ ส่วนที่ล้นออกมาก็คือสูญเปล่า
โห แล้วมันมาเกี่ยวกับการทำ IF ได้ยังไงคะ
ก็เพราะคนทำ IF มักจะรวบโควต้าโปรตีนทั้งวันไปกินในมื้อใหญ่ๆ แค่ 1-2 มื้อในช่วง eating window ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้โปรตีนที่กินเข้าไปเกินขีดจำกัด muscle full effect ไปเยอะมาก โปรตีนส่วนเกินเหล่านั้นก็เลยถูกเผาทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย
อ๋อ
ในขณะที่ถ้าเรากระจายโปรตีนปริมาณเท่ากันออกเป็น 3-4 มื้อเล็ก ๆ ตลอดวัน ร่างกายจะสามารถนำโปรตีนไปใช้กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่า
ชัดเจนเลย คือการทำ IF มันสวนทางกับหลักการสร้างกล้ามเนื้อที่ดีที่สุดโดยสิ้นเชิงเลย
จากมุมมองนี้ก็ใช่เลยครับ งานวิจัยจึงสรุปว่า IF อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ไม่เหมาะสม
Suboptimal
ครับ ไม่เหมาะสมสำหรับคนที่เป้าหมายหลักคือการสร้างหรือรักษามวลกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด เพราะมันอาจจะเพิ่มการสลายในช่วงอด และยังลดประสิทธิภาพการสร้างในช่วงกินอีกด้วย
โอเค ตอนนี้ในหัวมีข้อมูลตีกันให้วุ่นเลยค่ะ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าดีต่อนาฬิกาชีวิตดีแต่ระบบเผาผลาญ อีกฝั่งก็บอกว่าไม่ดีต่อกล้ามเนื้อ แล้วคนธรรมดาธรรมดาที่อยากจะลองดูบ้าง ควรจะตัดสินใจยังไงดีคะเนี่ย
นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ อย่างแรกต้องรู้ก่อนว่า IF ไม่ใช่สำหรับทุกคนจริงๆ
ค่ะ
มีกลุ่มที่ควรหลีกเลี่ยงเลย เช่น สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตร คนที่มีประวัติป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับการกินผิดปกติ หรือคนที่ใช้ยาเบาหวานบางชนิดที่อาจเสี่ยงน้ำตาลในเลือดต่ำได้ง่าย
ฉันเคยลองทำ 16-8 อยู่พักหนึ่งค่ะ บอกเลยว่า 3 วันแรกนี่ทรมานมาก เสียงท้องร้องดังไปถึงออฟฟิศข้างๆ เลย แต่พอผ่านไปสักอาทิตย์มันก็ชิน นี่เป็นอาการปกติใช่ไหมคะ
เป็นอาการปกติมากครับ ในช่วงแรก ๆ ร่างกายกำลังปรับตัว อาจจะรู้สึกหิว อ่อนเพลีย หรือสมองไม่ค่อยแล่นเท่าเดิม แต่ส่วนใหญ่อาการพวกนี้จะค่อยๆ หายไปเองใน 1-2 สัปดาห์ครับ
แล้วถ้าไม่มีข้อห้ามอะไร แต่อยากจะลองเริ่มดู มีเคล็ดลับอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยคือ เริ่มช้าๆ ครับ ไม่ต้องรีบกระโดดไปทำ 16-8 ทันที อาจจะเริ่มจากอะไรง่ายๆ เช่น งดกินของว่างหลัง2ทุ่ม หรือเริ่มจากสูตร 12-12 ก่อน
อือฮึ
แล้วค่อยๆ ขยับเวลาให้ยาวขึ้นเมื่อร่างกายเริ่มชิน ข้อ 2 คือ ฟังเสียงร่างกาย ไม่จำเป็นว่าพอถึงเวลากินแล้วต้องรีบกินทันทีถ้ายังไม่หิวก็รอได้ครับ
แล้วระหว่างที่อดดื่มอะไรได้บ้างคะ กาแฟดำนี่นับไหม
กาแฟดำ ชาที่ไม่ใส่น้ำตาล ดื่มได้ครับ เพราะแทบไม่มีแคลอรี่ และไม่ไปกระตุ้นอินซูลินมากนัก
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือน้ำเปล่า ต้องดื่มให้เพียงพอ และที่ต้องย้ำเลยคือ คุณภาพอาหารยังสำคัญที่สุดนะครับ
อ๋อ
การทำ IF ไม่ใช่ใบเบิกทางให้เรากินอะไรก็ได้ในช่วงกิน ควรเลือกอาหารที่มีประโยชน์และสารอาหารครบถ้วนเหมือนเดิม
แล้วเรื่องออกกำลังกายล่ะคะ ถ้าทำ IF อยู่แล้วอยากออกกำลังกายเพื่อรักษากล้ามเนื้อไว้ควรทำยังไง
การออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน หรือ weight training ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดในการส่งสัญญาณให้ร่างกายรักษากล้ามเนื้อไว้ครับ
อืม
แม้งานวิจัยจะยังไม่สรุปชัดเจนว่ามันจะต้านผลเสียของ IF ได้100%ไหม แต่การมีแรงกระตุ้นจากการฝึกย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลยแน่นอน
เอาละค่ะ หลังจากเจาะลึกกันมาทุกซอกทุกมุม ฉันว่าเราพอจะสรุปภาพรวมของ intermittent fasting ได้แล้ว อย่างแรกเลยมันคือเครื่องมือในการจัดการเวลากินอาหาร ที่อาจช่วยให้บางคนคุมแคลอรี่ได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ และมันมีประโยชน์ที่ค่อนข้างชัดเจนมากในเรื่องการจัดระเบียบนาฬิกาชีวภาพของร่างกาย ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพระบบเผาผลาญในระยะยาว
แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อโต้แย้งที่หนักแน่นมากว่ามันอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ให้ความสำคัญกับการสร้างและรักษากล้ามเนื้อ
ถูกต้องครับ
เพราะรูปแบบการกินของมันสวนทางกับหลักการใช้โปรตีนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ถูกต้องครับ สรุปง่ายๆก็คือ IF มันไม่ใช่ยาวิเศษที่เหมาะกับทุกคน การจะเลือกว่าจะทำหรือไม่ทำมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายสุขภาพของแต่ละคนเป็นสำคัญ
ถ้าเป้าหมายคือสุขภาพโดยรวม การลดไขมันและความสะดวกในการใช้ชีวิต IF อาจจะเป็นเครื่องมือที่ดี แต่ถ้าเป้าหมายสูงสุดคือการสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ที่สุด การกระจายโปรตีนกินหลาย ๆ มื้ออาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
ค่ะ และก่อนจะจากกันไป เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้ไปขบคิดกันต่อ ในโลกยุคใหม่ที่วิถีชีวิตของเราทั้งการทำงาน การเดินทาง การกินทำให้นาฬิกาชีวภาพในร่างกายรวนอยู่เสมอ หรือว่าประโยชน์ที่แท้จริงและสำคัญที่สุดของ intermittent fasting อาจไม่ใช่เรื่องลดความอ้วน หรือกินอะไร แต่เป็นการคืนจังหวะตามธรรมชาติที่ร่างกายของเราเคยมี และได้ทำหายไป